สวัสดีครับได้
นะครับ
วันนี้มีอะไรมาโชว์เพื่อนๆบ้างคะ
มีเลี้ยงไก่ด้วยครับ
<laughs> มีกอไก่ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่เป็นไข่ครับ
อันนี้ไก่ก่อนนะไข่อยู่ไหนให้เพื่อนๆดูสิ
ให้ดูไข่ครับดีครับ
มีกี่ฟองนับสิ
one two
โอ้มี2ฟองหรือ two นะคะโอเค
เสียไก่ไม่นะครับไก่ไม่จะเอามาตูดครับ แกมจะเอา
ไข่มันออกมาจากตูดไก่เหรอคะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ไหนดูซิอันต่อไปมีอะไรอีกมาให้เพื่อนๆดูสิคะ
บัมบีอัตมัส
โอ้บาร์บี้กับออปติมัสอ่ะโอเคตัวไหนแข็งแรงคะ หรือว่าแข็งแรงเหมือนกันเลย
ที่โอเคเลยจะมาแค่เลย
แข็งแรงไหม
พลาสติก
อ่ะโอเคเอาไก่ไปเก็บใต้โต๊ะก่อนเดี๋ยวไม่มีที่วางเรียนหนังสือ
นะครับ ไก่ใส่ไม่ได้ครับไก่ใหญ่เกินไปครับ
โอ้งั้นเอาวางข้างล่างเลยค่ะวางข้างล่างตรงนี้
นะครับไปเลย
โอ้ไม่เอาลูกวางดีๆโอเคอ่ะขยับโต๊ะมาหน่อยเพื่อนๆมองไม่เห็นหน้า
นี่ครับ เออก็ไก่ข้าไข่นอยลางขวดฟังลา
เรา
ควายเข้าละ
เข้านา พอคนคุ้งขัง
คนคน คอละครังข้างขวา
ข้างฟ้านองูใจ
หมูใจ จ้ะ
กล้าจอจานใช้ดีชอชิงติ้งดังอันนั้นไม่เอามาลูกเอาวางมันนี้
จ้ะ ตี เดิน ไป โอ้ยเอามาตั้งไว้
ฮะ
เนี่ยยังมาตั้ง
โอ้แม่มันเป็นฝุ่นวันนั้นเราไม่ได้เอาความสะอาดเกณฑ์จะตั้งตรงไหน
ฝั่งตรงให้มันตั้งอะ ให้มันเป็นของเล่น
มาตั้งตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวแม่เอาอันนี้วางไว้อ่ะเกณฑ์เอากระดานมาวางสิ กระดานอยู่ไหนไว้บอร์ดอยู่ไหนคะ
ทางทางทางดังทางทางได้ไง
เอาไว้บอร์ดมาสิ
ชาเซลามที่ชาเซ
มองตรงนี้ โอเคขอบคุณค่ะ
มองเห็นแต่มองเห็น
มองเห็นละทุกครั้งมันมองไม่เห็นนะลูกเนาะ
จะไม่เลย
อันนี้ วันนี้เรียนภาษาไทยตอนเช้าวิชาแรกนะคะ
โอเค เรียนเลยคนที่เกิด
อาเกนพูดตามแม่นะคะกอไก่
กอไก่ ขอขวด
กอเอ๋ยกอ
กาไก่
ไก่แล้วก็ขอ
ฟ้าไข่
ไข่ขอ
บวช
ขวด เอาขอไข่มาเอาใหม่ก็ได้เร็วๆเพื่อนๆจะได้ดูแล้วโอเค อันนี้ก
กอไก่
อไก่ขอ
ขอไข่
อันนี้ขอ
ขาขวด
อันนี้
ขาควาย
คอควายมีสองอย่างคอ
ขอคน
โคคนคอละ
คัง
คัง
นอนงู
เก่งมาก
จอจอน
จอจานอันนี้ชอ
สาวสี่
ชออะไร ชออะไรคะชอช้าง
ชาช้าง
อันนี้ซอ
เซ
ซอโซชอเชอ
เช
ยอผู้หญิงดอชะ
หญิง ดา
ดาตอปะตักถอ
ตัก ฐาน
ฐาน อันนี้เอาแค่นี้ก่อนอันนี้มาจอจานละนี่ชออะไรนะลูกชอชิงแล้วก็ชอ
ฉี่ ช้าง
ชอช้างแล้วก็ซอ
ซอโซ่
ซอโซ่กับชอช้างมันเหมือนกันแต่มันจะมีหยักเหมือนกันสองอันเห็นไหมเนี่ยอันนี้มันไม่มีหยักเห็นไหมลูกซอโซ่อันนี้ชอเชอ ยอผู้หญิงดอชะดาถ้ามีสองแง่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าตอปัก
ตักคุณทัน
ตัก อันนี้ทออะไร
ฐานข้ามาลู
ทอฐานเข้ามาลองโอเคเดี๋ยวแม่จะเขียนตรงนี้ให้นะคะ ดูซิมีอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดดูนี่รอแม่ระหว่างแม่เขียนก่อน
เขียนอะไร
เดี๋ยวแม่จะเขียนตัวนี้ให้ไง พวกนี้ไงตัวต่อไปเนี่ยเรียนถึงจอจานพี่เก่งจำได้แล้วต่อไปต้องเป็นจอจานแล้วก็เป็นชออะไร
ชิง
ชอชิง
ช่วยเขียนไหม
ฮะ
ช่วยเขียนไหมครับ
อ๋อไม่ต้องค่ะเดี๋ยวแม่เขียนชอชิงลูกจะได้เป็นคนท่องไง เดี๋ยวไปเปิดหนังสือรอนี่เลยชอชิงชอช้าง ซอโซ่ใช่ไหมซอโซ่แล้วก็ชออะไร
ยอหญิง
นี่ชออะไร ชอเชอชอเชอ
ชอเชอ
อันนี้ยอผู้หญิง ต่อไปดออะไร
ชอชดา
ดอชะดา
ตอปตัก
ตอปักตักมันต้องมีสองแง่งอ่ะแล้วก็ทอฐานทอฐานจะต้องมีข้างล่างอย่างนี้นี่ทอฐานต้องมีกิ๊กกิ๊ก
ทางโท
ฮะ
ทางโท
ทอมันโทยังไม่ถึงลูกทอมันโทเรายังเรียนไม่ถึงค่ะ เราเอาทีละอันก่อนอันนี้แม่จะขีดที่มันมีหัวสองหยักให้พี่เก้นะซอโซ่ นี่ นี่นี่นี่สองนี่ชอเชยอผู้หญิงชอชดาตอปตักแล้วก็ทอฐานก็มีแง่งๆเหมือนกันโอเค มาเลย มาค่ะ พี่เกณเรียนก่อน
แล้วก็ยอมือสีก็คือไก่ไหม
ได้ก็เอ้ยก็ไก่ก็ได้ก็เอ้ยก็
ไก่
ขอไข่อยู่ในเล้าคอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอละคังข้าง
ฟ้า
งองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพัดตอปักตักหุนหันทอฐานเข้ามาเหรอเก่งมาก
number
Number อะไร 11
เอา 1 2 3
อ๋อ 1 2 3 4 5 oh I said cross a fisherman 6 7 8 9 10 น้องให้เกิดเป็นหมูคุโรบุตะ อ่ะโอเคอันนี้อะไรลูกกอไก่
ขาขวด
ไม่ใช่ดูดีๆกอเอ๋ยกอไก่
ไข่
ดูบนนี่ก่อนกอไก่
กอไก่
ขอ
ไข่
ไข่ขอ
ขวด
เนี่ยมีสองอย่างใช่ไหมคะคอ
ไข่
อันนี้คอ ขอไข่แล้วก็คอควายมีสองอย่างคออะไร
คน
คอคนคอละคัง งองู
จอจาน
จอจานเก่งมากค่ะ อันนี้ชออะไรลูก
ชอชิง
ชอชิง
ชอช้าง
เออมีสองอย่าง
ชอโซ่
เออ
ชอเช
เออ
ยอหญิง
เออ
ตอชดา
เก่งมาก มีสองอย่าง
ตะวันตัก
แล้วก็
ทอทานคำลอง
เก่งมากเลยโอ้โห
เย้
วันนี้เก่งมาก เอามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะ ก็เอ้ยก็
เอ๋ยก็ไก่
กอไก่แล้วก็ขอ
ขอไข่
ขอไข่เก่งมากค่ะ
ขอขวด คอควาย
เออ
คอคน
อือหือ
คอระฆัง งางู จอจาน
เก่งมากชอ
ชิงชอช้าง
สองอย่าง
ซอโซ่ชอเช
เออ
ยอหญิง
อือหือ
ตอชดา
สองอย่าง
ตอปะตัก
แล้วก็ทอ
ทอถุง
ทออะไร
ทอฐานคำลง
เออเก่งมากเลย ต่อไป number นิดนึงนะคะ อันนี้ number อะไรลูก 11
11 12
อือฮึ
13 15
เอ๊ะอะไร
17
ไม่ใช่ ดูดีๆ ตรงเนี้ย four อะไร
14
อืม fifteen
6 16
มันแบ่งไปใช่ไหมคะ seven
17
teen
18
เก่งมาก 19 20 เก่งมากเลยนะคะ วันนี้จำได้แล้วนะคะจำได้ไปกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวแม่นับก่อนนะไอ้เกดช่วยแม่นับสิ
One
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 โอ้ ได้ไป
ชนะ
16 แล้ว โอ้ ชนะคุณแม่แล้ว โอเค เก่งมาก